สวัสดียามเย็นจ้า เพิ่งเลิกงานกินงานกินข้าวหัวก็แล้ว มาเบิ่งสวนพริกน้อยๆของฉันกำลังสุกแดงอีกแล้ว เก็บไปแล้วเที่ยหนึ่ง ได้ประมาณโลหนึ่งนั่นแหละน้อยๆต้นน่ะดกหลายแล้วก็มีใบกะเพราบ่ฉุนปานใดดอกบ่คือบ้านเฮาพอได้ผัดกะเพรากินสวนพริกน้อยๆก็มีอยู่นี่อีกต้นหนึ่งมีดอกไม้ปลูกไว้พอได้แยงพอได้หดน้ำออกกำลังกายงามอยู่ตัวละพี่น้องพอได้เบิ่งเพื่อนๆฉันก็หว่านถั่วไว้อีกมันถั่วบ่แม่นถั่วฝักยาวดอกถั่วคานิ้วมือนี่ล่ะกำลังขึ้นเฮ็ดค้างไว้แล้วเฮ็ดค้างไว้ก็มีผักชีขึ้นอีหลีซื้อในมาถุงหนึ่งว่ามันสิบ่ขึ้นบ่บ่ซื้อมาหลายแล้วก็พริกก็ขึ้นแล้วก็ต้นบักหอมป้อมหอมป้อมขึ้นอยู่หว่านไว้สามแถวแล้วก็นี่ต้นตาลตะวันน้อยขึ้นดีคักว่ามันสิบ่ขึ้นหยุมใส่หยุมใส่ต้นกุหลาบปลูกไว้หน้าบ้านปลูกหลังบ้านบ่ได้ก็รกหลายๆต้นไม้มันหลายหลังบ้านกระรอกกินเบิดว่าแต่อิหยังขึ้นมาโตส่ำขวดน้ำปลาน่ะเดี๋ยวเฮ็ดอันหลังบ้านแล้วๆสิถ่ายรูปให้เบิ่งดอกคนไทยในอเมริกาปลูกได้ขึ้นส่ำนี้ก็ดีใจแฮงว่าซั่นอยู่หน้าบ้านหน้าบ้านเอาไม้ใส่เด้อพี่น้องเพื่อนๆหน้าบ้านจะเอาไม้ใส่บ่ปลูกหญ้าสปริงเกอร์มันตายก็เลยเอาออกหญ้าก็ตายหน้าบ้านคนอื่นเพิ่นปลูกหญ้าปลูกหญ้าสวยๆข้างบ้านเพิ่นก็ปลูกหญ้าปลูกหญ้าบ้านใกล้สนามบินเด้อพี่น้องย่างไปก็ฮอดขับรถสามนาทีกำลังจะเอาหินมาลงแล้วก็จะปูไม้ตรงนี้ค่ะไว้นั่งเล่นหินลงก่อน เบิ่งดอกไม้โอมี่ งามคัก งามคักงามแน่ ดอกโพดโพบักโมบักแตง สะระแหน่ใกล้จะได้กินกับขนมเส้นแล้วบ่ทันได้กล้าเก็บอยู่ พวงน้อยหนึ่ง ให้มันเป็นอุ้มจักหน่อยก่อนค่อยสิเฮ็ดขนมเส้นกิน กุหลาบ ไปบ้านน้องใดนี่เก็บตายแล้วบ่มีคนรดน้ำ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า มีความสุข เฮงๆรวยๆทุกคนเด้อ สวัสดีจ้า